จริงว่าสิบ่ใส่เลือดนะครับอันอาจารย์อูกิตามาฮ้อนว่าถ้าบ่ใส่เลือดเพิ่นบ่กินน้ำว่าซั่นครับพี่น้อง
ใส่พ่อน้อยนึงนะครับ ใส่มันแดงครับ
เพิ่นเป็นปอบอุ้ยคือแดงเป็นตาย้านเลยครับเชฟ
ครับเดี๋ยวถือพวกผักเข้าไปเหลื่อมเขียวครับ
เขียวยังกว่าเขียวมันเก่าคือว่าได้ก็
<laughs> เขียวเขียว
One, two, three, come on!
มันคือหยังเนี่ยครับเชฟเล็ก
ตับครับ ตับงัวครับ
ตับ งัว
สั่งโดยตรงจาก เขียงแถวบ้านครับ
บ่เป็นสั่งมันเป็นนิวซีแลนด์
บัวครับ
มันแซ่บแท้ตัวแล้ว
ครับลาบตับเพียวๆนะครับบ่มีเนื้อนะครับ
สิลาบบ่นี่
ครับลาบเลือด
ห่วยมันแม่นแนวอยู่บ่ล่ะเชฟ
แม่นครับแม่นแซ่บครับ คือบ่มีเนื้อเลยนะครับ จะลาบเลือด
วันนี้ปอบก็มานะครับคุณครับปอบ
ครับผมครับบอกครับ กีตาร์มือผีเกิน
จะดูกีตาร์มาหอน
โอ้ มาฮอนเดินมาฮอน
ปอบลงเพิ่นครับพี่น้องคนนี้ยังมากินดิบแห้งเลย
ครับผม
วันนี้ได้เซฟนิ่งครับพี่น้องมาปรุงให้ นี่ยังนะครับเซฟ
บีครับบีแท้ครับ
อุ้ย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  มันก็หลายเลยเซฟ
บ่ละบ่ละ
มักขมขม
มัน บีมันขมหวานครับบ่ขมคือบีเป็นขวดที่เขาขายน้ำตลาดครับ
โอ้อันนี้ขมแซ่บมันจ้ะ
ครับผม นี่ครับแล้วก็ใส่ตัวนี้น้อยนึงนะครับเคลื่อนเพียเนาะ
โพนโพนครับโพน
โพนครับ ที่เขาต้มน้ำแล้วก็ต้มนะครับ
โพนเพีย
ตัวนี้เขาต้มมาเรียบร้อยแล้วครับ ครับผมเขาต้มมาเรียบร้อยใส่น้อยนึงนะครับ
ขอทานนะพี่น้อง
บ่บอกนะครับว่าใส่ตอนใด พอประมาณนะ เกลือพอประมาณนะครับ
มักไว้บ่ครับเสียบ
ครับผมมักไว้ คนนะครับ
มักกันมันเป็นหยัง
มักให้มันเข่าความขมมันเข่าถึงเนื้อดีครับแล้วก็ให้เกลือรสชาติเกลือความนัวของเกลือมันทั่วนะครับ
โอ้ช่างว่าเลยครับพี่น้อง
ครับชูรสใส่ที่หลังนะครับ
สูตรแดงยังกึมอยู่นี่
ที่หลังคือตอนบ่ได้ลง YouTube แล้ว <laughs> คือใส่หลายบทนะครับ
มาสั่งว่า เป็นตะบกล้ากินน้ำแต่สูตร
แบบ ใส่หลายแซ่บหลายแบบใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ
โอ้เชฟ ผมซอยแล้วพี่น้องนะผม
มักไปอีก2 มื้อนะครับค่อยมากิน
ว่ามันสิบ่เน่าก่อนบ่
โอ้บอกครับ
บ่เป็นแนวดอกเว้ย ห่าแดกดากเอ้ย
ครับอันใดกับบูดครับ
อันนี้ก็อยากแต่บ่คัก
ครับ ครับมือซอยครับ แม่นซอยแต่พักเป็นนะครับซอยผู้หญิงก็เป็นครับ ว่าไหนเมียนะครับเนี่ยเสียบหนึ่งเลยครับหาเมียบ่พอครับมีคลิปอกหักอยู่ครับว่าได้ลงไงมึง อย่าเลยอย่าเลย ครับ เอาไว้เป็นตัวประกันนะครับเสียแต่ละขวดนะครับย่ำต้องคู่ไว้นะครับ
อาพี่ไอ้น้องเพิ่นบ่
ครับ
มันนั่นให้เงือกอยู่บ่
โอ้ยบ่ต้องห่วงครับขี้หมูของเขาเลย
โอ้ย อับอายสาวอยู่ที่เราบัดพี่น้อง
ครับ เพิ่นบ่อยผมลบอยู่ผมบ่ลบ ยอดครับมือซอยดีนะครับ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับพี่น้อง
ครับ ผมซอยดูครับแถวบ้านหลายครับ ครับผม
นี่ยังไงเสียบ
ลาบตับครับ
คุเล่อีกบ่เดี๋ยวนี้
ครับคนให้มันเข่าอีกนะครับยันบ่เข่า ใส่เกลือนะครับ พอมากๆนะครับตอนแรกรอบแรกก็คือมักใส่ให้มัน นัวนิดๆนะครับตัวนี้คือปรุงเพื่อสำหรับกินนะครับ ครับผม
กินได้แท้ตัวครับเสียบ
ครับผม
ขี้กระตือกไว้แต่ถามหาเถอะเนาะ
<laughs> กินยาวครับ
กินยาว โอ้ยมันแซ่บกว่าเลยครับพี่น้อง
ครับผม ครับแล้วก็
ตับสดเลยครับพี่น้อง
ครับผมสดสดแน่ครับ
โอ้ยผมกินนำบ่ได้เลยแนวนี้
สั่งใหม่ๆเลยครับเขาเชื้อนแล้วฝ่าไปเอามาควักออกมาเลยนะครับข้าวคั่วนะครับ ใส่พอประมาณนะครับข้าวคั่วเฮ็ดให้หวานนะครับ
ไผล่ะวะ
มันเป็นแป้งมันจะเฮ็ดให้มันความมันของข้าวคั่วนะครับหอม
โอ้ยซั่นเขาก็เอามาเฮ็ดน้ำตาลนั่นแหล้วแต่ว่ามันเฮ็ดให้หวาน
ครับผมหมายถึงมันหวานหวานหวานนิดๆนะครับ ครับพริกครับ
ตัวกันเว้ย
เผ็ดน้อยนึงนะด้วยครับมักรสจัดจ้านนะครับรสจัด
จัดจานพี่น้อง โอ้ย ชูรสนี่คือบ่ใส่ล่ะ ใส่ลงไป
ใส่น้อยนึงนะครับผมบ่มักปานใดครับ
2โล
<laughs> ครับ แล้วก็นะครับเลือดนะครับ
เลือดบ่นั่น
ครับผมเลือดที่เขาคั่นมาเรียบร้อยนะครับ คั่นตะไคร้คั่นใบมะกรูดมาเรียบร้อยนะครับ เขาว่านะครับแต่ผมไปเห็นน้ำเขาครับ
จริงว่าสิบ่ใส่เลือดนะครับอันอาจารย์อูกิตามาฮ้อนว่าถ้าบ่ใส่เลือดเพิ่นบ่กินนำว่าซั่นครับพี่น้อง
ครับผม ใส่พ่อน้อยนึงนะครับ ใส่มันแดงครับ
เพิ่นเป็นปอบอุ้ยคือแดงเป็นตาย้านเลยครับเชฟ
ครับเดี๋ยวถือพวกผักเข้าไปเริ่มเขียวครับ
เขียวหยังก็เขียวมันเก่าคือว่าจังได๋ <laughs> ตับเก่า
<laughs> เขียวของผักครับ
โอ้เขียวผัก
ครับผม
มันคือน่ากลัวเลยสิครับเชฟ
ครับผมแล้วก็ขั้นตอนท้ายคือใส่ผักนะครับ ใส่เลยนะครับ
ว้าย
โอ้บ้าเปล่าเนี่ย ครับผม
โอ้น่ากลัวแฮงครับพี่น้องผมบ่กล้ากินนำเลยนี่ไปขัวให้ผมเลยครับเชฟ
ครับผม ครับผมยัดครัวให้ครับนี่แบบซุกครับครับผมซุกกับดิบนะครับ
ผมย้าน
โอ้เดี๋ยวผมซิมเลยนะครับ
โอ้เป็นตาย้านแฮงพี่น้องผมบ่กล้ากินนำเลย
แซ่บป่ะ ครับน้ำลายผมไหลเลยครับ
น้ำลายแตกเลยบ่ แม่นปอบก็ลงเสียบดีกันบ่เดี๋ยวนี้
หอมครับ ย่านอยู่ครับ
บ่แม่นลงแค่ อาจารย์อูกีตาร์มาหอน
สุดยอดเลยครับ
ขาดยังอยู่บ่ครับเชฟ
ว่าขาดยังเลยครับ
แซ่บพอดีว่าซั่นนะ
ครับ
อู้เด็ดนะครับพี่น้อง
ผมของพริกดีแท้นะครับผมมันหวานผมบ่ติดคอครับ
เหลืองได้ชิมให้
บ่กล้ากินนำเลยครับผม
คำใหญ่ๆ
ครับผม
พี่น้อง <laughs> ผมย้าน
ครับผม เฮ้ยเซฟหนิงมันซิมมั้งสักหน่อยนึง
ซิมดิงซิมมึงครับพี่น้อง
คำใหญ่ๆเลย
เอาคำนี้เอาเองเลยครับ
จัดเลย
พี่ตับพี่ป่ะครับ
เลย
ความหวานของตับ
โอ้ยคำใหญ่เลยครับพี่น้อง ได้ล่ะ อู้เต็มปากเต็มคำเลยนะพี่น้อง
หวานเนาะ ผมหวาน โอเคเข้ากับตับพอดี
ผมพอดี มันหวานแซ่บมันซะ ปวดผู้ผมม่วงบักแตงนะครับพี่น้อง ผมคือหยานเนี่ยเนาะพี่น้องเอ้ย ขัวมากนะครับพี่น้องตัวนี้
ครับผม เป็นมากินซุปเนี่ยมือกล่อง
ตัวนี้ขึ้นหนากลัวเนี่ยเนาะเสียบเด็ก
ครับผม เดี๋ยวผมจะซิมให้มึงด้วยครับ
ผมอำลำขนาดพี่น้อง
ครับผม ทำยังไงกันนะ จะได้พริกหน่วยมีเนาะครับเนาะ
กับพี่มวยสนามบ่
ครับ
เป็นตาหยานเนาะบัด แต่มีผักแก้มแห้งสีคักเนาะ
แม่นครับ
เสียบเด็กลืมเอาผักมาบ่ครับ
แม่นครับ เรื่องไว้อยู่ตลาด
ผักกาดผักอันนั้นบ้านโอ้ยบ้านขายปลาอีหยังก็
เนียงปลาเผาครับ
คือบ่ถือมา
ผมลืมครับเปล่าอะไร
ช่างว่าเลยครับพี่น้องโอ้ยใส่ผักแก้มแห้งสีคักเนาะ
ครับ ครับ แซ่บนะครับ มันขมหวาน
ตับมันเป็นโลบ่ครับนี่โลนึงอยู่บ่
โอ้ ครับโลหนึ่งนะครับ
ได้สองจานเลยครับพี่น้อง โอ้ย
สั่งพิเศษครับ
คำใหญ่เลยพี่น้อง
เขาเป่าถังนี่เขาสั่งเขาจัดให้เลยครับสั่งเป่าถังเขามาแข่งมึงคู่มือเขาปะเขาเปิดทีมไว้
มี FC นะมันนะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้สมัยเขาแถมให้หลายเนาะ
ครับ
ผมก็ว่ามันหลายกว่าโลเลยครับพี่น้องนี่
ผักก็ยังได้ฟรีครับ
พักก็ได้พี่
ผักแถมครับ
โอ้ ต่อท่าขนาด
ครับผม ยังแถวบ้านครับ ออกซื้อไหนมานอนครับ
แต่ไปเบิกค่าโฆษณาเมื่อครับพี่น้อง
ครับเดี๋ยวไปเบิกว่าโฆษณาบอกซื้อห่านนะครับตอนนี้
หันเจนัวครับพี่น้อง
เดี๋ยวนู้น
เจนัว
ตอนนี้ยังเจนวครับ บอกมันเลยครับ ครับผม ล่าช่องมันเลยครับเดี๋ยวเวลาบอกผม แตกแดกดับแล้ว
ขอบคุณพี่น้องรับชมนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
แซ่บแห้งครับครับ
เวียกอยู่บ้านบ่เคยซอยแม่ มักคักแน่แท้น้อน้องสาว ไปเรียนเวียนแต่ผู้บ่าว ให้เขาสาวเขาบายอ่อนเฟซคุยบ่าวเบิดมือ อ่านหนังสือปวดหัวตาลายเว้ามาบ่ยุ่มบ่อาย ไปเรียนปวดหัว เอาผัวคงมีแฮง